สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็จะถึงอำเภอตะการพืชผลแล้วนะครับ จะถึงตะการพืชผลแล้ว เดี๋ยวเราก็มาแวะ กินข้าวก่อนนะครับ
สวัสดีครับยินดี
แวะทานข้าวก่อน ที่ตะการพืชผลนะครับ ร้านแจ่วฮ้อนนะครับ แจ่วฮ้อนข้าวต้มอามสั่ง กินข้าวพะนะ เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อน
ไหนรอลูกกินบ่
ฮะ
รอกินบ่
เพิ่นว่าหิวข้าว
อ๋อกินร้านนี้บ่
ตามสั่งเนี่ยเลยเหรอ
ร้านนี้เนาะ
เออ
ไปกินตามสั่งก็ได้
นี่เด้อตามสั่งนี่ตามสั่ง
ยังมาลงอยู่ ลงมาเด้อคนเด้อ
เดี๋ยวเรา กินอาหารตามสั่งง่ายๆนะครับ กินง่ายๆ เราเดินไปคุยนะ ครับผมก็กินนี่นะครับ กินนี่กินนี่ ไปคุยกับลุงแล้วนะครับเมื่อกี้ ลุงถามว่าเขาเปิดหรือเปล่า เปิดอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ <coughs> เปิดนะครับ เปิดเปิดเปิด
ลุงจิมมี่ถึงไหนแล้วเนาะนี่
<laughs> ไม่รู้ไลฟ์สด เห็นไลฟ์สดอยู่น่าจะข้างหลังครับ ใกล้มาแล้วนะ
เดี๋ยวก็ถึงเนาะ
นี่นะครับ ร้านแจ่วฮ้อนนะครับ ร้านแจ่วฮ้อน โอ้โหสองเครื่องสองเครื่องเอาซูมซูมหน่อยซูมหน่อย
คือพะโล้นะครับ
ไลฟ์สดอยู่นะครับ
เอ
ไปไหนครับไปไหนครับ
อ
ไปใส่ก็ได้ตัวใหญ่แล้ว
อะไรด้วย
โอ้ยตอบเนาะ
ถึงตะการตะการตะการ จ๋าเจ้าถิ่นมาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยนี่ว่าไงเนี่ยเจ้าถิ่นคนอุบลเนี่ย
เพิ่นสิพาไปไสอ่ะ
ไปฟาร์มสเตนแล้วก็มีวัดโดมอะไร FC เห็น FC คอมเมนต์
วัดปากโดม
วัดโดมจะมีพญานาคสวยมากเลยนู search ดู
บอก ไปตาม GPS เหรอโอ้โห
มันที่เข่าใส่สัตว์ บนเดียว
อันนี้เขาเนี่ยมันจอดไกลไกลพอ
เออก็มีในวัดอีหยังเลยงามๆเห็น FC เขาวัดลือชัย
นะครับลุงไปจอดรถอยู่นะครับ จอดถ่ายจ้าเอ็มเลยบัดนี้ลุง เอามีแต่เฮ้าดอกลุง
รอลงมา
อ๋อลุงลงมานะครับ รถขาวไม่รู้ถึงไหนแล้วนะรถขาว
รถขาว FC คอมเมนต์
โอ้เสาใกล้เสาสัญญาณมากนะครับตอนนี้
FC คอมเมนต์เขามาว่า ทำไมที่นี่ฝนตกทำไมลุงจิมฝนไม่ตกมาสาว
อ๋ออาร์ตก็ไลฟ์สดป่ะ
แม่
ลงมาแล้วครับ นกยูง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องจ๋า Channel นะครับ
ลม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 
เราก็ เดินทางมาถึงแล้ว
ป้ามาแล้วนะครับ ป้า
แนมหนาเลย
ข้าว
แล้วทานข้าวนะครับ ก่อนถึงอำเภอตะการพืชผลนะครับ ก่อนถึงตะการพืชผล
จ้าเจ๊นางเจอฮอนบดินป้าเขาเจ็บ
ลงมาแล้วนะครับ เข้าไปเลยครับ
มาแล้วนะครับ
จ้าจ้า
นี่นะครับ
ทำไมมันบอกว่าข้อความหมดอายุ ข้อความหมดอายุ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับ แม่อำเภอไหนครับ ตรงนี้อยู่อำเภอไหน
อำเภอตะการค่ะ
ตะการพืชผลครับ ว่าสิพาไปหาไอ้จอนนี่ไหม ไปเยี่ยมไปยามเล่นน้ำไอ้จอนนี่ มือปราบไหม พี่บูลมังสาหาร
อ๋อ ลุงพลป้าแตนอยู่บ่จ้า
FC มาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มี FC มานะครับ นี่ครับตัวจริง
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เอา เจียวฮ้อนจะสุดอ่ะ เปิดแล้วป่ะครับ
เปิดจ้ะ เจ้าฮ้อนเจ้าฮ้อน
เอาโทรบอกลุงจิมมี่
มาไหมค่ะซุ้มพอดีซุ้มนะคะน่าจะสองซุ้มพอดี
ทำยังไงเป็นชุดบอกมันเป็นชุดบอก เอาคนมาจากคน
นางคนละโต๊ะ
1 2 3 4 5
ต่อกันบอกพอดีนะ
7 8 9 11 คนครับ
ได้
11คน
11คน
ครับได้
สามโต๊ะเลยเป็นบอ สามซุ้มนะทุกคนใช่ไหม
เอ๊ะป้าลุงจิมมี่นะบอกลุงจิมมี่นะ
ได้เลยบอ ซุ้มหนึ่งก็นั่งได้ประมาณ5
เอา2ก็ได้ป่ะ
สองเหรอ
ครับ
เอาอีมานั่งเอาบอก มันพออยู่อันนี้หนึ่ง สองโต๊ะ สองโต๊ะสองโต๊ะ
ลุงจิมมี่น่าจะใกล้ถึงแล้วเนาะเห็นในไลฟ์สด ที่ตะการพืชผลนะครับตอนนี้
ลุงจิมมี่ทำไมมันโทรออกแบบนี้ไม่ได้ทำไมต้องบอกว่าไลน์ เอ้า
บ่าวไปเล่นน้ำมาเหรอครับ นี่นะครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ เดี๋ยวฮ้อนหม้อดิน
โอ้มีเช็คอินแล้ว
เห็นรถจอดอยู่เห็นรถจอดแน่นอนครับ
อยู่หน้าร้าน
เห็นรถจอดข้างทางแน่นอนครับ
ร้านเจ๊นางแจ่วฮ้อนนี่ ใช่ใช่ติดถนนเลย
ก่อนถึงตะการ3 โลครับ
เข้าตะการ3 กิโลครับ
เข้าอำเภอตะการ3 โล
นี่ครับลุงพลก็โทรหาลุงจิมมี่นะครับเพราะว่าเรามาเป็นขบวนนะครับ เราก็จะกินข้าวพร้อมกันนะครับมาเป็นขบวน รอครับรอ เจ๊นางแจ่วฮ้อนหม้อดินนะครับนี่ครับชื่อร้าน FC ที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาทักทายได้นะ
ยังไม่ได้ดับเครื่องหรอ
ยังครับเดี๋ยว warm ก่อนแป๊บนึงครับ
ต้อง warm เลย
<laughs> warm เครื่อง
ความเย็นมันเท่าไหร่ล่ะ
อะไรนะครับ นี่นะครับ ที่หน้าร้านครับตอนนี้ แจ่วฮ้อน
ขับรถแบบไม่ warm เครื่อง
นะครับลุงพลวิ่งไปแล้วนะครับ ลุงพลวิ่งมาในซุ้มนะครับมาในซุ้ม
มาจะเน็ตเลี้ยว
เดี๋ยวมา
เน็ตซ่า
มาแล้วบอกมาแล้วบอก
มาแล้ว
ค่ะทุกคนรอลุงจิมมี่นะคะรออาหารด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งมานะคะ รีบกดไลค์กดติดตามเพื่อ
ฝนตกนะครับฝนตก
ฮะ บอกให้แกมาทางอำเภอตะการพืชผล
ฝนตกนะครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ที่ตะการ
ถนนเส้นอะไรตอนนี้ ไหนไหนเราเรา
แล้วบริเวณเขตนะ
ไหนว่าพวกเราไปอยู่ไหนแล้ว GPS เราอยู่ไหน
รับโทรศัพท์ดีกว่าป้าเหรอ
<laughs> เดี๋ยวรอลุงจิมก่อนรอลุงจิมก่อน
ทำไมป้าส่งให้แล้วเขาบอกว่าหมดอายุ ถ้าส่งตรงที่เราอยู่ให้แกเนี่ย ว่ามันดูไม่ได้
location หมดอายุเหรอ
ประมาณนั้นหรือเปล่า
นี่นะครับบรรยากาศล่าสุด ถึงตะการแล้วอีกไม่ถึง100 โลนะครับ ก็น่าจะถึง
ป้าแล้วป้าเลยเหรอลูก
ไม่ถึง100 โลถึง ทุ่งนาแน่นอนนะครับ ทุ่งนาจอนนี่นะครับ
213 4
ถนน2134ตอนนี้เราอยู่ถนน2134นะครับทางหลวง <coughs> ทางหลวงชนบท ก็ถ้ามีอะไรคลิปเดี๋ยวอัปเดต คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัพให้พี่ FC ได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่กำลังเดินทางนะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ
ถนน 2134 ใช่ไหม
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ถนนแล้วไม่ได้วิ่งตามมันมาเลยเมื่อกี้เนี่ย